สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟ ดี อี สามสิบ ค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายสองโมงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวนะคะ มีช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ มีข่าวกล่องแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ Time Frame Month ของ ดี อี สามสิบ ตอนนี้ราคาก็ยังติดอยู่ที่แนวต้านเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่สามารถขึ้นไปทำ all time high ได้นะคะ Time Frame Week เนี่ยราคาเนี่ยก็ตอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังปิดแบบก้ำกึ่งอะ ยัง ยังไม่สามารถปิดเต็มได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาปิดเต็มแบบนี้ อันเนี้ยเราก็จะหาจุดเด้ง sell ได้นะ แบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้เขาปิดแบบลังเล เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาเนี่ยจะเบรกขึ้นไปทางไหนนะคะ Time Frame Day ตอนนี้กราฟก็คือภาพรวมของ Time Frame Day กราฟเป็นขาขึ้น แต่เขาก็ติดแนวอยู่สองแนวตรงนี้ ไม่วิ่งไปไหนเลย ถ้าเขาเลือกที่จะเล่นสองแนวเนี้ย เราก็จะรอ ถ้าวิ่งขึ้นไป ถ้าเขาติดแนวนะ อันนี้เขาพักตัวอยู่ ถ้าเขาวิ่งขึ้นไปแล้วเขามีแท่งเทียนกลับตัว เราก็จะรอเด้ง sell ลงมานะคะ แต่ทีนี้ถ้าเขาเลือกที่จะลงมาก่อนแล้วไม่หลุดแนวตรงนี้นะคะ ไม่หลุดแนวรับตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะหาจุดเข้า buy นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาเนี่ยจะไปทางไหนนะคะ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว แต่ปิดแบบไม่เต็มอ่ะ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเขาจะปิดยังไง ถ้าปิด breakout สีเขียวแบบนี้เลย ก็ยังหาจุดเข้า buy ได้อะไรเงี้ยค่ะ Time Frame เอช สี่ นะคะ ตอนนี้กราฟก็ อืม มันไม่ค่อยชัดเจนอ่ะ มันไม่สร้าง demand อะไรที่ชัดเจนเอาไว้ ถ้ามี supply มันก็เล่นไปแล้ว อันนี้ก็เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว มันเป็นแนวต้านมากกว่า เดี๋ยวรอดูช่วงตลาดยุโรปเขาเปิดเนี่ย มารอดูว่าแท่งเทียนตรงนี้เขาจะปิดเป็น demand ไหม ที่มันมีแนวรับที่ตีสีม่วงเอาไว้เนี่ย ถ้าเขาปิดเป็น demand zone หรือปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแบบเต็มๆแท่งเลยอะ แล้วก็เขาชนะ swing high ตัวเล็กๆตรงนี้ได้อะ ตอนที่เขาย่อกลับลงมา retest ตรงเนี้ย แล้วมีสัญญาณกลับตัวใน time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นแท่งเทียนกลับตัว เราก็หาจังหวะย่อ buy ได้ อาร์ อาร์ ตรงนี้ก็เกินหนึ่งต่อหนึ่งนะ ถ้าเขาขึ้นไป retest ข้างบนได้ อืม อันนี้จะเป็นแนวต้าน day นะคะ เขาติดอยู่ Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ย อ่า เหมือนกันเลยตรงนี้ พยายามขึ้นไปชนะ แต่ถ้าปิดแท่งเนี่ย แล้วเขาสามารถชนะแท่งนี้ได้นะคะ ชนะ swing high ก่อนหน้าได้ ก็มีโอกาสที่จะหาจุดเข้า buy ตรงนี้ได้นะคะ มันเป็น demand ตรงนี้มันเป็น demand บวกกับแนวรับนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีม่วงจะเป็นแนวรับนะคะ ที่เขามาติดอยู่ตรงนี้นะคะ Time Frame เอ็ม สามสิบ อืม เอ็ม สามสิบ จะเห็นได้ว่าเขาจะพยายามยก ยก low ยก high แล้วถ้าเขาปิดแท่ง แล้วเขาชนะตรงนี้นะคะ ชนะขึ้นไปปั้งปิด ก็ย่อลงมาไม่หลุด ตรงนี้เราก็รอ buy เหมือนกันอะจะตรงกับ time frame เอช หนึ่ง เอช สี่ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ช่วงบ่ายสองเนี่ย ตลาดจะวิ่งไปทางไหนนะคะ ถ้าเขาวิ่งพุ่งขึ้นไปเลย ยิ่งดีเลยค่ะ ปิดเป็นสีเขียวเต็มๆ ไม่ได้ของไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เขากลับลงมา มันก็จะสร้างแนวอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ เป็น demand zone ตรงเนี้ย หรืออาจจะสร้างแนวตรงนี้ไว้ หรือเป็น คิว เอ็ม อะค่ะ เราก็หาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปตามหลังนะคะ